ไตเนี่ยระยะที่หนึ่งนะครับยังกรองได้หลาย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบพ้อกับช่องยาศรีกินแซ่บจ้ะ
เก้าสิบ ถ้าลดลงเหลืออยู่หกสิบถึงเก้าสิบเสื่อมระยะที่สอง
วันนี้พาคุณยาย อารพสต
นะครับ อันระยะที่สามนี่เหลืออยู่ประมาณสามสิบถึงหกสิบ
ตามนัดคุณหมอค่ะ มาตามนัดคุณหมอ
นะครับถ้าน้อยกว่าสามสิบ
ตรวจคลินิกเบาหวานนะคะ
ระยะสี่ เห็นไหมครับ บางทีบางคนเนี่ย
ตอนนี้ก็มีนักศึกษาแพทย์มาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยหมอเขาจะตรวจประจำปี มีไผฮู้ว่าเจ้าของในไตเสื่อมระยะใดแล้ว ฮู้บ่
ในการที่เราเป็นเบาหวานเสี่ยงกับโรคอะไร
อันนี้เป็นสองอย่างฮู้ว่าไตเสื่อมระยะใดแล้ว ว่าท่านเป็นเนี่ยก็หมอเคยตรวจบ่ ตรวจลองทวนคำนี่ครับไตวายแปลว่าอย่างครับกับคำ ไตวายกับตายไวเห็นบ่เออไตวายก็ตายไวครับระยะห้าระยะนี้ต้องฟอกเลือดแล้วฟอกก็มีสองอย่างฟอกกับแข็งกับฟอกกับท้องนะครับยุ่งยากอันที่คนต้องไปหาหมอฟอกเทื่อละสองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่ว่าเสื่อมหลายเสื่อมน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันป้องกันยังไงนะครับ คุณเบาหวานไม่ได้ เอาน้อยก็ร้อยสามสิบความดันก็ก็ให้สูงเกินร้อยสามสิบแล้วก็เรื่องอาหารการ อันนี้คือสำคัญเพราะว่า ที่มานั่งอยู่เนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงหมดเลยก็คือมีโรคสองโรคก็คือเบาหวานความดัน ไขมันหลอดเลือด
เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลศิลานะคะก็
บาดนี้โรคที่เนี่ย อ่าโรคที่สอง
สะอาดสะอ้านดีแล้วก็
ที่มาพร้อมกันก็คือ
บริเวณก็โล่งดีค่ะ กว้างดีด้วย
อัมพฤกษ์อัมพาตหรือหลอดเลือดสมองตีบแตก
ค่ะ ก็ ก็มีนักศึกษาเนาะก็มาให้ความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายที่
เขาเรียกว่าโรคหลอดเลือดสมองบ้านเฮา บอกเขาใจง่ายๆก็คือพวกอัมพฤกษ์อัมพาต
อ่าป่วยเป็นโรคความดัน
มันมีสาเหตุมาสองอย่างตะกี้เล็กน้อยศึกษาบอกคนบอกว่า
โลหิตสูงหรือว่าโรคเบาหวานค่ะ ก็ให้ความรู้แนะนำเกี่ยวกับการอยู่การกินการปฏิบัติตัว
อันนี้นึงก็คือ พวกตีบ
สิล่ะค่ะ
ตีบหรือตัน
ก็ดีเนาะค่ะเนาะก็เป็นอีหยังที่แบบว่าอ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้มีความรู้เกี่ยวกับ
อันที่สองแตก ประเภทตีบหรือตัน
โรคต่างๆอ่า
การบ่ค่อยเป็นสาย
มามีนักศึกษาแพทย์มาแนะนำเนาะ
แข็งสั้น ทำลายไหล
ให้ความรู้
ตัวแตก
ก็ตั้งใจฟังกัน
ปากเบี้ยว นะครับมีแขนที่ขาอ่อนแรงยกแขนเซ่
ว่า โรคต่างๆมันเกิดจากภาวะอีหยังเกิดจากอีหยัง
แล้วก็ เบาชัด
อ่าการอยู่การกินสิล่ะค่ะการพักผ่อน
คิดแข็ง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  คือเนี้ย นี่คืออาการของ
ของ อ่าแต่ละคนเนาะสภาพร่างกาย
โรคหลอดเลือดสมอง ครับมันตีมันเป็นอย่างไร
ปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงก็หลาย
การตันนี่เป็นทันทีเลย
โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงเสี่ยงต่อการ
ตันเป็นทันทีเลย ป่วยไปเลยนะครับที่พวก
เป็นอีหยังอู้ยาสีก็บอกคือยังเป็นคุณหมอนี่ล่ะ <laughs> จ้าก็
ที่กลุ่มนั้นคือแตก แตกก็คือความดันสูงเนาะหลอดเลือดแตกปุ๊บ ตรงนี้
พาคุณยายมา
อาการที่พูดไหม
หาคุณหมอนะคะตามนัดมาตามนัดค่ะ
การ ส่งหาหมอภายในสี่ชั่วโมงนะครับจากเด้อสี่ชั่วโมง
ทำหน้าที่ของเราให้ดีเท่าที่เราจะทำได้
แต่ชะล่าใจว่าเป็นอย่างเราตาเลือดที่ก็เป็นอย่างอย่าชะล่าใจ
ดูแลท่านไปนะคะเนาะ
เอาเรื่อง
ตอนนี้ก็วัดความดัน
ใครที่ขอแบบนี้จะมาของเสียใจของ เสีย
สมัย
มาเด้อค่ะ กินข้าวเช้ากับคุณยาย ตรวจน้ำตาลแล้วแล้ว ตรวจความดันแล้วแล้ว กินข้าวค่ะวันนี้ ได้อิหยัง ได้ปลาหมึกปิ้งมาให้ค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งมาแต่บ้าน <laughs> ห่อข้าวมากินพร้อมเดี๋ยวเวลามาห่อข้าวมากินพร้อม เออ น้ำตาลดีค่ะ น้ำตาลดีแต่ความดันนี่สูง เออ เป็นทีละอย่างละอันเนาะ สังขารเนาะค่ะเนาะ เฒ่ามาแก่มาก็บ่อึดแต่โรคแต่ภัย โอ้ย มากัดเป็นตาแซ่บแต่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งคุณแม่ฉันกินข้าวแน่นี่ <laughs> คุณแม่ย่าศรีกินข้าวเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เอาถุงให้จับเอาค่ะ มันจั่งบ่เปื้อนมือ ปลาหมึกไม้ละสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง นักศึกษาแพทย์ก็มาให้คำแนะนำมาดูแลเนาะค่ะนี่ มาให้ความรู้แก่ผู้ป่วย แก่คุณตาคุณยาย ให้รักษาสุขภาพดูแลกันไป ออกพื้นที่กะ กะบ่ได้มาทุกมื้อดอกค่ะ นานๆถึงมาทีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง มาให้ความรู้มาแนะนำแก่ผู้ป่วยเบาหวาน ความดัน